สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมาเดินเที่ยวงานศาลเจ้า ของทาง ตำบลเมืองทีนะครับ วันนี้เป็นวันแรกนะครับ อันนี้นะครับโอ้บรรยากาศ ท่านทุกคนดูสิครับโอ้น่าเดินมากๆเลยครับ คนเยอะมากๆเลยครับเขาจัดงานปีนี้ อลังการมากเลยครับทุกคน นี่ครับมาดูกันเลยโอ้คึกครื้นครับ ของกินเยอะแยะเลยเนี่ยนะครับ ดูบรรยากาศโอ้โห คืนนี้เป็นคืนแรกนะครับ คืนแรกก็จะมีของ ดีเจสบะนะครับ นันทวันภาพยนตร์นะครับ
สบะสบะสบะจ้า
มาให้ ทุกคนได้
เดี๋ยวเราทำคลิปตรงนี้นะ
ดูกันนะครับมาร่วมสนุก
สบะ
อินกันหน้าจอนะครับ นี่นะครับ นันทวันภาพยนตร์ เดี๋ยวก็จะเดินไปหน่อยครับโอ้โหดูบรรยากาศเขานะครับนี่จุดเช็คอินนะครับเนี่ยของเทศบาลนะครับเนี่ย ดูครับ จุดเช็คอินนะครับรีบมานะครับ ตอนนี้คนยังน้อยอยู่นะครับ ตอนนี้รีบมาเลยใครอยากเช็คอินครับภาพสวยๆนะครับ มาได้เลยนะครับ งานศาลเจ้าเมืองทีนะครับตำบลเมืองที วันนี้วันแรกมาได้เลยนะครับ
สนับสนุน
ดูครับ
นะอุดหนุนโรงเรียนของเรา
ดูบรรยากาศให้ดูบรรยากาศ
นะคะ
สวยงามมากนะครับ
โรงเรียน
แม่ค้าแม่ค้า
อลังการของทานของกินเยอะแยะครับนี่ครับ ไอ้เป็ดเจ้า
แม่ค้านี่รู้จักอยู่แม่ค้านี่
ปลาหมึกย่างครับนี่
นะคะใครชอบแบบ
อร่อยมากเลยครับเจ้านี้
ประกอบเองก็แบบ
ของกินนะครับ
นะคะใครชอบแบบ
ปีนี้เน้นของกินเยอะมากเนี่ยครับ อันนี้เป็น หอยทอด คนรอเยอะมากเจ้านี้ คือผมก็ เดินผ่านคนรอเยอะขี้เกียจรอคิวก็เลยเดินผ่านก็ถ่ายมาให้ดูกันนะครับ เจ้านี้ น่าจะอร่อยครับ ดู ความคล่องแคล่วของพ่อค้า
แล้วแต่โชคของท่าน
แล้วก็นี่ครับ ขนมหูช้าง โอ้โห
มาลองดูค่ะ นะคะ
สูตรโบราณของแท้ครับ
มาลองดูอ้าว
ทำมือเลยครับเนี่ย
หันอีกทีพัดลมไปแล้วเหรอคะ
ของแท้เลยนะครับหาทานได้ยากนะครับ
ทำไมว่าง
นานทีมีหนไม่รู้กี่ปีได้ทานนะครับ เพราะฉะนั้นรีบมาเลยนะครับ ส่วนของกินอื่นๆ ก็เดี๋ยวผมจะลงรูปไว้ให้ดูนะครับ เนี่ยตามมาเลยครับ ใครที่ยัง
โอ้
ดูคลิปนี้เสร็จก็
ยพูดเพลิน
รีบอาบน้ำแต่งตัวมาเลยนะครับที่เทศบาลเมืองทีนะครับ
พัดลมไปแล้วสองค่ะโดนลมพัดไปแล้ว
ทุกคน โอเคนะครับขอบคุณครับ
เอาเร็วค่ะเร็วค่ะ เพราะว่า
สวัสดีครับผม
นะคะ เดี๋ยว พัดลมจะไปอีกแต่วันนี้พัดลมมีหลายเครื่องนะคะมีใบพัดใหญ่15 นิ้ว นะคะ ขออภัยค่ะ